เห็ดวิเศษ ณ ชายป่าลึกมีสองสามีภรรยาชื่อคำและแก้วพวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากจน ข้นแค้น ทุกวันคำจะเข้าป่าหาของป่า ส่วนแก้วจะทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังไม่พอกิน เมื่อไหร่เราจะรวยเสียที คำบ่นอย่างหัวเสีย ขณะมองหม้อข้าวที่ว่างเปล่า ด้วยความหิวและท้อแท้ วันหนึ่งคำจึงตัดสินใจเดินเข้าป่าลึกกว่าทุกครั้ง เขาหวังว่าจะเจอของป่าหายาก หลังจากเดินมาหลายชั่วยาม เขาก็ได้พบกับเห็ดประหลาดดอกหนึ่ง มันมีสีทองอร่าม และส่องแสงเรืองรองไปทั่วบริเวณนั้น คำค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสเห็ดทองคำนั้น ทันใดนั้นที่โคนของเห็ดก็ปรากฏเหรียญทองคำขึ้นมาหนึ่งเหรียญ คำตาโตด้วยความดีใจ เขารีบคว้าเหรียญทอง แล้ววิ่งกลับบ้านทันที เพื่อนำข่าวดีไปบอกแก้ว เมื่อคำกลับถึงบ้านและยื่นเหรียญทองให้แก้วดู ตอนแรกนางไม่เชื่อ แต่เมื่อได้สัมผัสกับความเย็นและน้ำหนักของทองแท้ ความสงสัยของนางก็เปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นดีใจ ทั้งสองรู้ทันทีว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป ทุกๆวันสองสามีภรรยาจะเข้าไปเก็บเหรียญทองหนึ่งเหรียญจากเห็ดวิเศษ พวกเขาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ อาหารดีๆ และซ่อมแซมบ้านจนใหญ่โต แต่ไม่นานนัก เหรียญทองวันละหนึ่งเหรียญก็เริ่มไม่พอต่อความต้องการของพวกเขา พี่คำ แค่วันละเหรียญมันไม่ทันใจเลย แก้วเอ่ยขึ้น เราจะทำอย่างไรให้ได้ทองเยอะกว่านี้ดี คำที่ความโลภเข้าครอบงำเต็มที่แล้ว จึงตอบว่าข้ามีแผนแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปบังคับให้มันออกมาให้หมด วันรุ่งขึ้นทั้งสอง กลับไปที่เห็ดวิเศษคำตะโกนใส่เห็ดว่า เจ้าเห็ดโง่ ทองวันละเหรียญมันน้อยไป จงให้ทองพวกข้ามา100เหรียญบัดนี้ แต่เห็ดวิเศษก็ยังคงส่องแสงนวลๆและมีเหรียญทองผุดขึ้นมาเพียงหนึ่งเหรียญเช่นเคย ความโกรธทำให้คำหน้ามืดตามัวเขาคิดว่าทองทั้งหมดต้องซ่อนอยู่ข้างในเห็ดแน่ๆ ในเมื่อเจ้าไม่ให้ดีๆ ข้าก็จะเอามันออกมาเองว่าแล้วเขาก็ง้างมีดขนาดใหญ่ขึ้นสูง หมายจะสับเห็ดให้ขาดเป็นชิ้นๆ ขณะที่คมมีดกำลังจะฟันลงไปบนดอกเห็ด เห็ดวิเศษก็ส่องแสงสว่างจ้าขึ้นมา อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แสงสีทองเจิดจ้า จนแสบตา สาดคลุมร่างของคำและแก้วจนมิดทั้งสอง รู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างราวกับถูกแช่แข็ง
เมื่อแสงสว่างจางลงณที่ที่คำและแก้วเคยยืนอยู่ บัดนี้กลับมีเพียงรูปปั้นทองคำสองร่าง ร่างหนึ่งอยู่ในท่าเงื้อมือจะฟัน อีกร่างหนึ่งยืนมองด้วยความโลภทั้งสองได้ทองคำสมใจอยากแล้ว แต่เป็นทองคำที่เกิดจากร่างกายของตนเอง พวกเขากลายเป็นสมบัติที่ไร้วิญญาณ ไม่สามารถชื่นชมความร่ำรวยนั้นได้อีกต่อไป ส่วนเห็ดวิเศษก็ได้อันตรธานหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบสงบของผืนป่าดังเดิม